มาเรียนรู้คำศัพท์กับ Perfect English by ครูพิมพ์ผ่าน YouTube สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์แห่ง Perfect English ค่ะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะ อีก สิบ คำศัพท์แล้วก็อีก สิบ ประโยคนะคะ เรามาดูกันที่ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ เขาบอกว่า I was born in ศรีสะเกษจุดๆ and now I'm living in กันทรารม district นะคะ เขาบอกว่าฉันเนี่ยเกิดในศรีสะเกษนะคะ และตอนนี้ก็อาศัยอยู่ในเขตกันทรารมค่ะ ทีนี้ศรีสะเกษเนี่ยเป็นอะไรคะ เป็นจังหวัดหรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าเขามีตัวเลือกอะไรให้เราบ้างนะคะคำว่า district นะคะ ตัวนี้แปลว่าเขตนะคะ region ตัวนี้แปลว่าภูมิภาคนะคะ province ตัวนี้แปลว่าจังหวัดค่ะ area ตัวนี้แปลว่าพื้นที่ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรดีคะ I was born in ศรีสะเกษ province นะคะ ฉันนั้นเกิดในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ และตอนนี้ก็อาศัยอยู่ในเขตจันทรารมนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่า the opposite of the west is the เขาบอกว่าคำที่ตรงข้ามกับทิศตะวันตก ก็คือทิศตะวันออกนั่นเองนะคะ east นะคะ north แปลว่าเหนือนะคะ east ทิศตะวันออก south แปลว่าทิศใต้นะคะ north west ก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ ข้อต่อไปนะคะ That company จุดจุดจุด film for the television เขาบอกว่าบริษัทนั้นนะคะ ได้จุดจุดจุดฟิล์มนะคะสำหรับทีวีค่ะ เรามาดูคำศัพท์ที่เขามีให้เลือกนะคะ discover ตัวนี้แปลว่าค้นพบนะคะ invent ตัวนี้แปลว่าประดิษฐ์นะคะ explore ตัวนี้แปลว่าสำรวจค่ะ produce ตัวนี้แปลว่าผลิตออกมานะคะ That company discover film invents film explores film produce film อันไหนน่าจะถูกต้องที่สุดคะ ข้อที่ถูกที่สุดก็คือ produce film นะคะ That company produced film for the television ข้อต่อไปค่ะ เขาบอกว่า Jane is quite happy living by herself, so she never feels เขาบอกว่าเจนนั้นนะคะรู้สึกมีความสุขที่ได้อาศัยอยู่ด้วยตัวเธอเองนะคะ ดังนั้นเธอจึงไม่เคยรู้สึกอะไรเลยนะคะ ไม่เคยรู้สึกจุดๆๆอะไรเลย lonely ตัวนี้นะคะเป็น adjective นะคะ แปลว่าหงอยเหงาค่ะ หงอยเหงานะคะ หงอยเหงานะคะ ข้อสอง quiet ตัวนี้แปลว่าเงียบนะคะ hopeless ตัวนี้แปลว่าไม่มีความหวังนะคะ ก็คือสิ้นหวังนั่นเอง alone ตัวนี้นะคะ เป็น adjective ก็ได้นะคะ หรือเป็น adverb ก็ได้นะคะ จะแปลว่าโดยลำพังค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ เจนเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความสุขในการที่จะอยู่คนเดียวดังนั้น เธอจึงไม่เคยรู้สึก lonely นะคะคำว่า lonely จะถูกที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้คำว่า alone มันจะแปลว่าโดยลำพังนะคะ รู้สึกต้องรู้สึกหงอยเหงานะคะ ไม่ใช่รู้สึกโดยลำพังนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่ถูกต้องที่สุดก็คือ lonely นะคะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่า Tony wants to go on เขาบอกว่าโทนี่เนี่ยต้องการที่จะไปจุดๆๆที่อิตาลีในซัมเมอร์หน้านะคะ ดังนั้นเขาจึงได้ถาม travel agent สำหรับคำแนะนำค่ะ เพราะฉะนั้น go on อะไรคะที่จะเดินทางไปอิตาลีนะคะ voyage ตัวนี้นะคะแปลว่าการเดินทางนะคะ holiday ตัวนี้ก็คือวันหยุดค่ะ trip ตัวนี้นะคะก็แปลว่าการเดินทางเหมือนกันนะคะ rest ตัวนี้แปลว่าพักนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้โทนี่เนี่ยนะคะเขาจะไปอะไรคะ ถ้าเกิดว่ามีคำว่า on เนี่ยนะคะดูง่ายๆ ก็จะเป็นอะไรที่ใช้กับวันนะคะ เช่น on Monday on Tuesday เราก็จะใช้กับ on ใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้เราจะใช้กับ on holidays นะคะ คือวันหยุดนะคะ Tony want to go on holidays to Italy next summer, so he asked a travel agent for advice นะคะ ข้อต่อไปค่ะ เขาบอกว่า no one knows when the next earthquake will ไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่าแผ่นดินไหวนั้นจะจุดๆๆอีกเมื่อไหร่นะคะ จะมีคำให้เลือกค่ะ travel ตัวนี้แปลว่าเดินทางนะคะ visit ตัวนี้แปลว่าเยี่ยมชมนะคะ เยี่ยมชม happen ตัวนี้แปลว่าเกิดขึ้นค่ะ come ตัวนี้แปลว่ามา เรามาดูกันค่ะว่า no one knows when the next earthquake will will อะไรคะ will happen นะคะ ใช้คำว่า happen นะคะ ก็คือไม่มีใครรู้ว่าแผ่นดินไหวครั้งต่อไปนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูอันต่อไปนะคะ เขาบอกว่า the ไหว้ ไหว้ก็คือการไหว้เราสวยๆนี่แหละค่ะ วัฒนธรรมไทยของเรานี่แหละค่ะ เขาบอกว่า the ไหว้ is unique to Thai culture เขาบอกว่าการไหว้นั้นเป็นวัฒนธรรมไทยที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ unique ตัวนี้แปลว่าเอกลักษณ์ It is the most beautiful and graceful จุดจุดจุดสำหรับคนไทยนะคะ เขาบอกว่าเป็นอะไรคะที่งดงามและสง่างามสำหรับคนไทยนะคะ จะมี action นะคะ action ตัวนี้นะคะ แปลว่าการกระทำนะคะ การกระทำนะคะ activity ตัวนี้คือกิจกรรมนะคะ way ตัวนี้แปลว่าทาง manner ตัวนี้ก็คือมารยาทค่ะ เพราะฉะนั้นการไหว้นะคะ is the is unique to Thai culture. It is the most beautiful and graceful อะไรคะ graceful manner นะคะ เป็น manner ค่ะ เป็นมารยาทสำหรับคนไทยนะคะ เพราะนั้นตัวนี้จะใช้คำว่า manner จะเหมาะสมที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่า I like to eat Vietnamese จุดจุดจุด at หนองคาย restaurant ฉันเนี่ยต้องการจะกินอาหาร Vietnamese นะคะ ที่ร้านอาหารในหนองคายนะคะคำว่า recipe ตัวนี้นะคะ แปลว่าสูตรค่ะ สูตรหรือตำราอาหารนะคะ สูตรหรือตำราอาหาร food ตัวนี้แปลว่าอาหารเฉยๆนะคะ ingredient ตัวนี้แปลว่าส่วนผสมค่ะ เมนูตัวนี้ก็คือเมนูนะคะ เพราะฉะนั้นฉันต้องการกิน Vietnamese อะไรดีคะ Vietnamese food นะคะ I like to eat Vietnamese food at หนองคาย Restaurant ฉันต้องการกินอาหารเวียดนามที่ร้านอาหารหนองคายนะคะ ข้อต่อไปค่ะเขาบอกว่า Mister Smith teaches math เขาบอกว่า Mister Smith เนี่ยนะสอนเลขนะคะ He love his เขารักจุดๆๆของเขานะคะ แล้วเขาก็เป็นครูที่ดีด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าจะเติมอะไรดีนะคะ Mister Smith สอนเลขเขารักอะไรของเขาคะ homework ตัวนี้แปลว่าการบ้านนะคะ แปลว่าการบ้าน job ตัวนี้แปลว่างานค่ะ assignment ตัวนี้แปลว่างานที่ได้รับมอบหมายนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายมา examination ตัวนี้ก็คือการสอบค่ะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า Mister Smith teaches math. He love his his อะไรคะ his job นะคะ He love his job and he is a good teacher.
นะคะ ข้อต่อไปค่ะ A person will become weak if he does not get จุดจุด food for his body เขาบอกว่าบุคคลนั้นนะคะจะเริ่มอ่อนแอถ้าเขาไม่มีอะไรเพียงพอในร่างกายไม่มีอาหารเพียงพอหรือว่าไม่มีอาหารอะไรเราก็มาดูกันว่าตรงนี้จะเติมอะไรดีนะคะ delicious ตัวนี้แปลว่าอร่อยค่ะ large ตัวนี้แปลว่าใหญ่ค่ะ extra ตัวนี้แปลว่าพิเศษค่ะ enough ตัวนี้แปลว่าเพียงพอค่ะ เพราะฉะนั้นบุคคลเนี่ยนะคะ จะเริ่มอ่อนแอถ้าเขาไม่มีอะไรคะ ไม่มี food อะไรคะ delicious food large food extra food หรือ enough food คะ ข้อนี้จึงตอบว่า get enough food for his body นะคะ A person will become weak if he does not get enough food for his body แปลว่าบุคคลก็จะเริ่มอ่อนแอ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีอาหารเพียงพอในร่างกายค่ะ โอเค ครบแล้วนะคะสำหรับ สิบ คำ สิบ ประโยคในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Perfect English ถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอเหล่านี้มีประโยชน์นะคะครูพิมพ์ยินดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย